รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ซ้ำ
ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาอาสอนถอดประกอบอาวุธปืนคือรีมิงตันพันหนึ่งร้อยเกรดสิบสอง ความยาวลำกล้องสิบแปดเมตรเอ้ยสิบแปดนิ้ว
อืม
ใช้ลูกขนาดลูกเก้า ลูกลูกบัคแล้วก็ลูกปลาย ทั้งสามอย่างแต่ว่ามีกระสุนมีสี่ประเภท การถอดครั้งแรกก็คือให้ถอดหัวขึ้นบนก่อนนะครับใช้ไขควงน้อยๆนะครับถอดออกมาแล้วก็วางวางไว้ แล้วก็ถอดอ่า อ่า ปลอกใส่ลูกซองนะครับมันจะอยู่ด้านบนและจะมีสปริงอยู่อีกหนึ่งตัว ให้ค่อยๆถอดนะครับ ค่อยๆถอดค่อยๆหมุนนะครับ หมุนเสร็จแล้วค่อยๆดึงออกมาแล้วก็ว่าเป็นเป็นชิ้น ถอดจากหน้าไปหลังแล้วก็ประกอบจากหลังมาหน้า
โอเค
นี่ก็คือฝาประกับมือนะครับ
ครับ กับรองมือ
อันนี้ ลำลูกเลื่อน
เอา ลำเลื่อน
ในลำกล้องลำกล้องครับลำกล้องขออภัยครับขออภัยอันนี้ยางโอเวอร์ลิง
ลำกล้อง
อีกหนึ่งตัว อันนี้ แหวนรองโอเวอร์ลิงหนึ่งตัว แล้วก็ก่อนหน้าก็ถอด สลักออกนะครับแล้วก็จะมีลิ้นอยู่ด้านในหนึ่งตัว จะเป็นลิ้นตัวน้อยๆเพื่อการถอดง่ายขึ้น ถอดออกมาก็คือเป็นลำลูกเลื่อนเข็มแทงชนวน จะอยู่ในอันเดียวกันนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของ ลำกล้อง ต้องได้ถอดแล้ว นะครับ ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ เป็นทางการหน่อยนะครับเป็นพวก ไขควงอุปกรณ์สำหรับการทำปืน
ถอดสลักออก
ถอดสลักสองตัวนะครับจะมีสลักตัวน้อยกับตัวใหญ่ สำหรับเอ่อ ลูกเลื่อนเอ้ยไอ
ไกล
ระบบลั่นไกชุดไกนะครับผม แล้วก็จะมีสปริงอยู่ด้านในตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่าให้หลุด ครับ
อืม
ทุกอย่างก็จะ เป็นขั้นตอนในการประกอบก็คือเราประกอบจากถอดจากหน้ามาหลัง